สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกคลิปแล้วนะคะ กับการทำฝรั่ง เป็นอะไรที่ว่าง่ายง่ายมากเลยทำฝรั่งเนี่ย มันเป็นแบบ เราได้เก็บอยู่ตลอดเวลาได้ห่ออยู่ตลอดเวลาแล้วก็ มันจะมีให้เราห่ออยู่ตลอด ลูกมันอะ เนี่ยดูค่ะยิ่งป่าใหญ่เนี่ยป่าที่เราห่อแล้วเนี่ย มันยิ่งสวยมากเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม สวยงามมากเลยมาดูลูกนี้กัน อีกไม่เกินครึ่งเดือนอ่ะเราจะได้เก็บแล้วนี่ไง เนี่ยขนาดขนาดมันยังไม่สุกนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะลูกนี้ไปกิน มันขาวมากเลยดูนะคะ เนี่ยผลการที่เราฉีดชีวภาพก่อนทุกลูก ที่เราห่อ เดี๋ยวนะคะเราจะให้ดู ทำมาหลายวิธีแล้ว ทำมาหลายวิธีแล้ววิธีเนี้ยได้ผลแน่นอนเลย นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ ขาวมากเลย สุกแล้วจะไปกินดีกว่า <laughs> นี่ค่ะ ฉีดชีวภาพก่อนทุกลูกที่เราห่อ แล้วมันจะออกมาประมาณนี้นี่เห็นไหมคะมันจะขาวมาก ขาวมากเลย แต่ถ้าเกิดเราห่อ เดียว มันจะมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะติดลูก มากกว่าที่เราห่อคู่ เห็นไหมมันห่อไม่ทันอ่ะ ทำงานคนเดียวไง เมื่อเช้าก็ให้หลานๆมาดึง สายยางฉีดยาให้อันนี้สามเห็นไหมคะเห็นไหม เราต้องเอาอะไรที่พักพิงให้มันเนี่ยไม่ให้มัน ถ้าเกิดมันสุกกว่านี้มันจะลูกโตกว่านี้มันจะกิ่งมันจะหักเอาไปทำแช่บ๊วยอ่ะเขาจะชอบลูกโตๆไงถ้าเกิดคนไหนเขาเอาไปกินซื้อไปกินเขาจะลูกเล็กๆเพราะว่ามันจะได้กินหลายลูกเนี่ยเห็นไหม โหยประทับใจค่ะประทับใจ กำจัดวัชพืชไปแล้วสวนเราสวยงามมากเลยเห็นไหมคะ นี่ งามค่ะอีหลีอีหลอ งามกระดอกกระเดีย แต่ส่วนน้อยที่มันจะฝ่อ ลูกไหนลูกไหนที่มันมันเล็กก็จะฝ่อ เนี่ยติดติด มันไม่น่าจะเอาไว้คู่หรอก ไว้คู่มันมันเสีย ต้นนี้ยังไม่ได้ห่อเยอะเหมือนกันฝั่งนี้ยังไม่ได้ห่อ เพราะว่า มันยังไม่โตไง นี่ค่ะ ดูบรรยากาศใกล้กันเล ย นี่นะคะ เนี่ยเราจับได้ จับได้เลยเนี่ยดูเลยมันรู้เลยว่ามันติด มันไม่ฝ่อเนี่ย มันจะเท่าอันนี้ก็มีแหละ เนี่ย แล้วแต่รุ่นที่เราห่อ แล้วก็ห่อไป เนี่ยรุ่นนี้ยิ่งดกเลย เห็นไหมคะ ดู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  ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไปแล้วฉีดยาฆ่าหญ้านะคะป่านู้นนะคะเสร็จไปแล้ว นี่ก็เรามาถ่ายบรรยากาศให้ดู เพราะเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปเสร็จแล้ว นะคะ ดูบรรยากาศช้าๆนะคะวันนี้ฝนจะตก ฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จพอดีเหลือป่าที่เราปลูกใหม่เจ็ดร้อยต้นนู่นยังยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะว่า รอก่อนรอให้มันขึ้นอีกนิดนึงก่อนแล้วค่อยฉีด นี่เลยค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้เราฉีดยาฆ่าหญ้ากันแล้วนะคะ ฉีดเสร็จไปแล้ว เก็บรายละเอียด แบบนี้ไม่ให้มันเหลือ เก็บหมดแล้ว ฉีดหมดแล้ว ใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงเสร็จ เนี่ย วันต่อไปเราก็คือ ต้องเตรียมกระดาษมาห่อ พายุเข้าอีกแล้วนะคะ นี่จ้า มีแต่เขาค่ะดูบนเขา ดูวิวบนเขานะคะ นี่รอบๆจะให้ดูบรรยากาศสวน บรรยากาศไร่วรรณชานะคะ เราฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จไปแล้ว ก็เหลือแต่ รอห่อ อย่างเดียว เนี่ยเราจะมาเก็บรายละเอียดลูกขนาดเนี้ย เนี่ยรอบนี้จะเป็นแบบเนี้ย ดก ถ้ามันมี กิ่งละ ลูกอย่างนี้เอาได้อยู่นี่ ถ้าใครอยากเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันเลยว่าเราห่อลูกขนาดไหนทำยังไงลูกขาวลูกน่ากิน กรอบหวาน ตัดแต่งกิ่งยังไง ฉีดยายังไง นี่ค่ะ โอ้ ดูความเปลี่ยนไป ทุกวันนะคะ เนี่ยรอบต่อไปอ่ะเราจะตัดช่วงนี้มัน แบบนี้ แล้วมันก็จะแตกแตกตาแตกยอดออกตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นลูกเลย นะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามมาใต้คลิปเลยนะคะ ว่าทำยังไง เนี่ยลูกแบบนี้ กำลังดี อีกวันสองวันก็น่าจะเก็บรายละเอียดได้แล้ว เราต้องรอ ฉีดยาฆ่าแมลงสักรอบก่อน เพราะมันนานเสลือเกินห้าเดือนแล้วสี่ห้าเดือนแล้วที่เราไม่ได้ฉีดนี่ ถ้าสิ้นเดือนนี้ก็ห้าเดือนแล้ว ต่อไป เราก็จะ เอากรรไกรตัดกิ่งตัดตรงนี้ แล้วมันก็จะแตกออกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นลูกเลย เนี่ย มาดูตรงนี้เดี๋ยวจะบอก ดู ถ้าเกิดเราตัดตรงนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยเราตัดออกไปแล้ว เห็นไหมเนี่ยมันออกมา แต่เราต้องเอาไว้แค่ลูกเดียวพอ กิ่งละลูก เอาไว้เยอะกว่านี้ไม่ได้ กิ่งมันจะหัก เนี่ย ถ้ามันเป็นคู่นี้เราต้องเด็ดตรงนี้ออก นี่ ถ้าเกิดมีสองนี้เราออกข้างนึง นี่ อีกสักสองห่อให้ดู ว่าตอนนี้ กำลังให้คนงานทำกระดาษให้อยู่ นี่นะคะ เนี่ยเวลาเราตัดแต่งกิ่งออกอะ เราจะตัดตรงกลาง เด็ดอย่างนี้ แล้วมันจะออกเป็นพุ่มใหญ่ๆ แตะกิ่งก้านสาขาออกเนี่ยเราต้องเด็ดตรงปลายๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมัน เกิดมันแตกมามันก็จะแตกอย่างนี้มันจะอยู่ตรงนี้ แตกยอดออกมาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ย ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ วิธีทำ ของไร่วรรณชา นี่ ติดมันสูงกันไปก็เด็ดออก เอากรรไกรตัดกิ่งมาตัดออก แต่นี่ไม่ได้พกมาวันนี้ ฉีดยาฆ่าหญ้า